Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great.
มุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบเจอกันอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องความปลอดภัยภายในบ้านนะคะ ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องความปลอดภัยภายในบ้าน เราจะมาอ่านดูอาก่อนออกจากบ้านกันก่อนนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลย ดูอาก่อนออกจากบ้านกล่าวว่า บิสมิลลาฮิ ตะวักกันตุ อะลัลลอฮิ ลาฮาวละวะลากูวะตะ อิลลาบิลละ เราอ่านกันทุกวันเลยเด็กๆน่าจะอ่านได้แล้วละมั้ง เอาละค่ะ เราอ่านดูอาเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะที่คุณครูบอก ใช่เลย เรื่องความปลอดภัยภายในบ้านนะคะ เด็กๆเวลาอยู่บ้านน่ะ มีอันตรายสำหรับเด็กๆไหมคะ เด็กๆจะคิดถึงอันตรายอะไรบ้างนะเวลาอยู่ในบ้าน เด็กๆอาจจะบอกว่าไม่มีอะไรหรอกคุณครูอยู่บ้านน่ะสนุกสบายนะคะ ไม่มีอะไรอันตรายหรอก แต่ว่าคุณครูอะนะคิดได้อย่างหนึ่งนะคะ โอ้คิดได้หลายอย่างเลยอันตรายสำหรับเด็กๆภายในบ้านหนึ่งข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆอะชอบวิ่งขึ้นลงบันได หลายคนน่ะคุณครูเคยรู้ว่าตกบันไดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆขึ้นลงบันได เด็กๆก็ต้องเดินช้าๆขึ้นช้าๆนะคะ ไม่วิ่งหรือไม่ปีนป่ายบันไดนะ จะได้ไม่ตกลงมา อย่างที่สองที่เด็กๆต้องระมัดระวังให้ตัวเองปลอดภัยภายในบ้านก็คือปลั๊กไฟนะคะสำคัญเลยปลั๊กไฟเนี่ยอันตรายนะ อาจจะไฟช็อตไฟดูดได้เลยถ้าเด็กๆไปเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามเล่นปลั๊กไฟเพราะว่ามันอันตรายนะคะ อย่างที่สามคุณครูดูในข่าวนะ แล้วคุณครูก็เห็นเด็กๆเขาเอาไฟแช็กมาเล่นค่ะ จุดไฟเผากระดาษ เผาสิ่งต่างๆ ปรากฏว่าดับไม่ทัน ไฟไหม้บ้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเวลาอยู่บ้านห้ามเล่นอะไรคะ ห้ามเล่นไฟแช็กนะคะ เพราะว่ามันอันตราย ต่อไปอะไรอีกนะ อันตรายที่อยู่ในบ้านอะไรอีกนะ โอ้นี่ ของมีคมค่ะ อย่างเช่นมีดที่มะเราใช้ในครัว หรือว่าจอบเสียมที่ป๋าเราเอาไว้ขุดดินทำสวนนะคะ อันตรายทั้งสองอย่างเลย เด็กๆยังเล่นไม่ได้นะคะ รอให้โตอีกนิดแล้วค่อย ให้คุณแม่สอนทำกับข้าว สอนวิธีหั่นให้ที่จะไม่อันตรายนะคะและค่ะ เหล่านี้คืออันตรายที่เกิดขึ้นไปในบ้านให้เด็กๆระมัดระวังอย่าไปเล่นซนนะ ทีนี้เรามาดูคำถามท้ายบทเรียนกันนะ เด็กๆลองดูนะ วิ่งขึ้นบันไดอันตรายไหมคะ อันตราย แล้วถ้าเดินล่ะคะ ไม่อันตราย เล่นปลั๊กไฟอันตรายไหมคะ อันตราย แล้วถ้าเราเล่นลูกบอลล่ะคะ อันตรายไหมคะ ไม่อันตราย ถ้าเล่นไฟล่ะคะ อันตรายไหมคะ อันตราย แต่ถ้าเราเล่นของเล่นล่ะคะ อันตรายไหมคะ ไม่อันตรายนะคะต่อมาเล่นมีดค่ะ อันตรายไหมคะ มีดแหลมเพี้ยวเลย อันตรายนะคะ แล้วถ้าเด็กๆเก็บของเล่นที่เล่นให้เรียบร้อยล่ะคะ อันตรายไหมคะ ไม่อันตรายนะคะ เด็กๆเก็บของเล่นให้เรียบร้อยเลย พอเวลาเล่นเสร็จเนี่ย เวลาเด็กๆจะเดินจะวิ่งอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีของเล่นเกลื่อนกลาดแบบนี้อาจจะทำให้เด็กๆหกล้มได้นะคะ เพราะฉะนั้นเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บด้วยนะคะ จะได้ไม่อันตรายเอาละค่ะ วันนี้เราพูดถึงเรื่องความปลอดภัยภายในบ้านนะ เด็กๆไปดูคลิปจากคุณครูแล้วก็พยายามทำให้บ้านปลอดภัยนะคะ เราจะอ่านดูอาพร้อมๆกันนะ ดูอาปิดประชุมกล่าวว่าซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you?